แค่ care plus p l u ความอุ่นใจ plus ความคุ้มครองดูแลโรคร้ายมะเร็งและไตาวายเรื้อรังทุกระยะเบาใจกับโรคร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยความคุ้มครอง care plus จากเมืองไทยประกันชีวิตประกันโรคร้ายที่ออกแบบมาเพื่อดูแลโรคมะเร็งและไตาวายเรื้อรังทุกระยะครอบคลุมนวัตกรรมการรักษาสมัยใหม่ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลโรคมะเร็ง และไตวายระรังทุกระยะสูงสุดถึง10ล้านบาทต่อปีกรมทันครอบคลุมทั้งค่าหมอค่ายาค่าผ่าตัดค่ากายภาพบำบัดการทำซีทีสแกน m r i PET และเกสสแกนเข้าถึงนวัตกรรมการรักษาสมัยใหม่เพื่อการรักษาที่ดีขึ้นโรคมะเร็งครอบคลุมการรักษาแบบเคมีบำบัดแบบออกฤทธิ์จ,จำพเพาะจาะจ,จงต่อเซลล์มะเร็งหรือที่เรียกว่า t a g e t e d Therapy การปลูกถ่ายสเต็มเซลล์และอิมมิโนเทอร์พเป็นต้นไตาวายเรื้อรังครอบคลุมการรักษาปลูกถ่ายไตายการล้งางไตทั่วไปการล้งางไตแบบประสิทธิภาพสูงหรือที่เรียกว่าออนไลน์ฮิม i a a อั i ฟิวเทชันและการผ่าตัดเส้นฟอกไตเป็นต้นเสริมความคุ้มครองการบำบัดรักษาโรคทางจิตเวชดูแลจิตใจของผู้ป่วยตั้งแต่เริ่มรักษา ครอบคลุมทั้งค่าปรึกษาค่ารักษาค่าห้องค่ายาเลือกความคุ้มครองโรคร้ายแรงได้ตามต้องการคุ้มครองทั้งโรคมะเร็งและไตวายเรื้อรังหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้พร้อมรับส่วนลดเบี้ยรประกันภัย10%หากเลือกความคุ้มครองทั้งสองโรค CarePlus จะให้ความคุ้มครองบริการทางการแพทย์สำหรับวิธีการบำบัดร,รักษาโรคมะเร็งดังนี้รังสีรักษา รังสีร่วมรักษาเวชศาสตร์นิวเคลียร์รักษาเคมีบำบัดภูมิคุ้มกันบำบัดฮอร์โมนบำบัดการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดการรักษาแบบออกฤธิ์จ,จำเพาะเจาะจงต่อเซลล์มะเร็งศัลยกรรมถอนรากถอนโคนรังสีศัลยกรรม c a p l u s จะให้ความคุ้มครองบริการทางการแพทย์ สำหรับวิธีการบำบัดรักษาไตาวายเรื้อรังดังต่อไปนี้การล้งางไตผ่านทางเส้นเลือดการล้งางไตทางช่องท้องการล้งางไตแบบประสิทธิภาพสูงการปลูกถ่ายไตายการผ่าตัดเส้นฟอกไตตัวอย่างความคุ้มครองกรณีที่1ผู้เอาประกันภัยเพศช,ชายอายุ3 5ปีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเลือกซื้อแค่พลัสคุ้มครองโรคมะเร็ง และไตาวายเรื้อรังแผน5ล้านบาท91วันหลังจากทำประกันตรวจพบภาวะไตาวายเรื้อรังระยะสุดท้ายต้องล้างไตแบบผู้ป่วยนอกและมีภาวะเครียดสะสมจนต้องเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยในเพื่อรักษาโรคทางจิตเวชร่วมด้วยต่อมาตรวจพบว่าป่วยโรคไตาวายเรื้อรังระยะสุดท้ายต่อเนื่องทำให้ต้องเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยในเพื่อรับการปลูกถ่ายไตยปีต่อมา ตรวจพบมะเร็งเม็ดเลือดทำการรักษาโดยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์และมีภาวะเครียดจนต้องปรึกษาจิตเวชและรับยาแบบผู้ป่วยนอกผู้เอาประกันจะได้รับความคุ้มครองไตวายเรื้อรัง5ล้านบาทต่อปีและคุ้มครองมะเร็ง5ล้านบาทต่อปีรวมความคุ้มครองทั้งหมดเป็น10ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์ตัวอย่างความคุ้มครองกรณีที่2ผู้เอาประกันภัยเพศหญิงอายุ30ปี สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเลือกซื้อแค e plus ทุ้มครองโรคมะเร็งอย่างเดียวแผน5ล้านบาท91วันหลังจากทำประกันตรวจพบมะเร็งเต้านมเป็นครั้งแรกทำการรักษาโดยเคมีบำบัดและมีภาวะเครียดต้องปรึกษาจิตเวชและรับยาแบบผู้ป่วยนอกต่อมาทำการรักษาครั้งที่สองโดยวิธีภูมิคุ้มกันบำบัดอิมมิโนเทอรพ์พีร่วมด้วยรักษามะเร็งเต้านมจนหายดี 2ปีต่อมาตรวจพบมะเร็งเต้านมซ้ำอีกครั้งทำการรักษาโดย t a r g e t e d therapy ได้รับความคุ้มครองมะเร็ง5ล้านบาทต่อปีกรมทรรสมัครได้ตั้งแต่อายุ30วันถึง80ปีคุ้มครองถึงอายุ99ปี Care Plus จะให้ความคุ้มครองหลังจากเริ่มทำประกันภัยไปแล้ว90วัน Care Plus plus ความอุ่นใจ plus ความคุ้มครองดูแลโรคร้ายมะเร็งและไตาวายเรื้อรังทุกระยะ จากเมืองไทยประกันชีวิตสนใจติดต่อโทร1766หรือ www e u n g t h a i .co.th